แป๊บนึงเดี๋ยวพี่หมดแป๊บนึงนะตายตายเคลียร์ออกตรงนี้ติดหมดเลย ติดติด ครับขออนุญาตถอยครับผมไม่พอครับ
ข้างหน้าเอามือลงก่อน
แป๊บนึงขอขอข้างหลังเขาก่อนคิดถ่าย คิดถ่ายคิดถ่ายให้สัญญาณด้วย
กล้องกลางกล้องกลางกล้องกลางมา
อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางครับตรงกลางครับ คิดกดอัพเพจให้พี่ด้วยนะ
อ่าข้างหน้าเสร็จยังครับ
เสร็จไหมครับข้างหน้า
ถอยเลยครับถอยเลยครับติดติดเลยครับติด
ขออนุญาตถอยครับขออนุญาตถอยกันนิดนึงครับพี่พี่พี่มือถือครับขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาตนิดนึง
ติดหมด พี่โอครับพี่โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอภาพนิ่งก่อนนะเดี๋ยวปล่อย ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ตรงไหนบอกครับ
พี่สารพี่สาร
ว่าป่ะ
อ้ำกับกับโอขยับมาซ้ายหน่อยได้ไหมครับ
สายไข่สายไข่
ซ้ายนี่นี่มานี่มานี่
ไปทางนี้ไปทางขวาไปทางขวา
อัพอัพขยับนิดนึงเอาโอเคไหม
โอขยับตามมาครับโอเคโอเคดีครับดีครับ
โอเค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 
อ่าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
น้องกระต่ายชมพูขยับเข้าหาอ้ำนิดนึงครับ โอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับกล้องบนครับอ้ำกล้องบน
เลนครับมือถือไอ้กล้องครับ
ติดไฟเลนครับติดไฟเลนถอยต่ำนิดนึงนะครับ
มาที่หลังออกไปเลยดีกว่าครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ข้างหลังเสร็จแล้วบอกนะ
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณอั้มพัชราภาและคุณอาโป Nnattawin ค่ะ กับอภิมหาตรุษจีนสุดตระการตา ต้อนรับกับปีกระต่ายทองประเทศจีนนะคะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ เราก็ได้มาพร้อมกับซูเปอร์สตาร์ทั้งสองท่านขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณอั้มและคุณอาโปอีกครั้งหนึ่งค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ค่ะ ทางนี้ขออนุญาตต้อนรับคุณอั้มแล้วก็คุณอาโปนะคะ โอ้ เดี๋ยวให้ คุณอั้มของเราแล้วก็คุณอาโปได้กล่าวทักทายแฟนๆสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ก็ดีใจได้เจอทุกคนวันนี้นะคะ ตื่นเต้นค่ะได้นั่งรถครั้งแรก
อืม
รถแบบจีนๆเนี่ยครั้งแรกค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม พูดอะไรก็สวยนะคะเชิญค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ วันนี้มา enjoy มีความสุขไปด้วยกัน แล้วก็ for international fans, thank you so much for your love and your support. I wish you great health and prosperity from Bangkok, Thailand.
ชุดเครื่องเพชรประดับทับทิมล้ำค่าที่คุณอ้ำใส่อยู่นี้ แล้วก็ผ้าพันคอทองคำประดับเพชรจาก Blue River รวมมูลค่ากว่า เก้าสิบแปด ล้านบาททุกคนค่ะ โอ้โห ปรบมือให้กับ Blue River หน่อยค่ะวันนี้ที่ได้สนับสนุนนะคะกับเครื่องเพชรสวยๆนะคะ คุณอโปใส่แล้วดูมีสง่าราศีมากเลยค่ะ
คือจากตอนแรกที่แบบว่าผมใส่ชุดนี้แล้วผมก็รู้สึกว่า เอ้ยชุดมันสวยมากทรงพลังมาก
ค่ะ
แล้วพอได้ใส่แบบว่าผ้าพันคอทองอีกผมรู้สึกแบบ ทรงพลังเหลือเกิน
<laughs> ทรงพลังมาก
แบบขอบคุณจริงๆฮะ
ค่ะส่วนคุณน้ำเองเครื่องประดับนี้
สวยมากค่ะ
เหมือนนางพญาเลยค่ะ
อยากจะขึ้นรถกลับบ้านเลย เอากลับไปเลย
<laughs> ไม่น่าได้นะคะแต่วันนี้สวยจริงๆนะคะเสริมสง่าราศีดีมาก
ของผมก็ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ ขอให้ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ ทุกคนมีความสุขมาก แล้วก็ขอให้ได้เจอสิ่งที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่ครับ
ว้าว ทุกคนไม่ตามหาอะไรเลยทุกคนตามหา อืมนะคะซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณน้ำและคุณอาปอค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญร่วมถ่ายภาพเลยนะคะเดี๋ยวเชิญเจ้าสิงโตนะคะ และก็มังกรเดี๋ยวเราร่วมถ่ายภาพกันค่ะ เชิญค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะน่ารักมากๆสิงโตวันนี้แล้วก็รวมถึงมังกรทองเราไม่ได้มีแค่มังกรทองนะคะมีมังกรเงินด้วยค่ะ